สวัสดีครับผม tux muaythai สวัสดีครับอาจารย์หน่อย ผมอยากจะวิเคราะห์วิจารณ์คู่ของเด็ดดวงเล็กทีเด็ด99กับชิมงนะครับ คู่นี้ไม่พูดไม่ได้ เกมอะผมรู้อยู่แล้วว่า ชิมองชนะอยู่นะแต่ชนะน็อกหรือว่าชนะคะแนนเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่รูปแบบเกมมันก็เป็นอย่างที่คิดไว้คือเด็ดดวงเล็กเป็นนักมวยที่เข้าออกเร็วใช้ได้แล้วก็มีแต่ตีน หมัดอย่างอื่นก็ต่อยได้ทีหนึ่งสองทีอย่างเงี้ยจังหวะสังหารโหดไม่มีให้เห็นจะหาจังหวะเตะแล้วก็เด้งออกไปเตะแล้วก็เด้งออกไปเตะแล้วก็เด้งออกไปอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าจอมเตะไกลเป็นว่าทำงานไม่ได้โดนชีมองเตะเบิ้ลสัก 3-4 ทีจำไม่ได้ยก2หรือเปล่าที่เตะเบิ้ล 3-4 ทีปุ้งปุ้งปุ้ง กลายว่านักมวยที่คนดูคิดว่าจะเตะคู่ต่อสู้กับโดนคู่ต่อสู้เตะนะครับเด็ดดวงเล็ก ก็ไฟนี้บอกได้เลยว่าชกไม่ได้เด็ดดวงเหมือนชื่อไม่ได้เด็ดจริงเพราะว่าชกเหมือนกับว่าน้องเขาไม่อยากชนะหรือเปล่าอันนี้ต้องวิจารณ์ตรงๆนะเพราะว่าเกมเป็นรองอยู่ก็ยังชกเหมือนเดิมนะก็ยังชกปล่อยให้ชีมองชิงเดินก่อนแล้วก็ถอยตั้งรับตลอดซึ่ง ผมก็เข้าใจแหละว่าน้องเขาอาจจะประคองชกเพื่อให้จบยกและแพ้คะแนนไปหรือเปล่าเขาอาจจะพอใจกับผลงานเพียงแค่นั้นเขาถึงชกออกมาในรูปแบบนั้นนะครับเพราะว่าถ้าชกแบบนั้นเราก็มีโอกาสน้อยมากเลยที่จะเติบโตน้อยมากที่จะเติบโตในรายการวันนะครับเพราะว่ารูปแบบเชิงการชกเนี่ยไม่เหมาะกับสายมวยไทยเลย ถ้าเด็ดดวงเล็กไปเอาดีกับคิก boxing ก็ไม่มีโอกาสนะผมว่ามีโอกาสเลยเพราะว่ารูปแบบของเด็ดดวงเล็กเนี่ยคือเข้าออกรวดเร็ว มีอาวุธที่เร็วมากนะครับถ้าไปต่อยแบบเตะต่อยเตะแบบเก็บแต้มกับคิก boxing เนี่ยก็อาจจะมีสูงอาจจะดีอาจจะมีโอกาสได้ก้าวไปข้างหน้าแต่ถ้าชกกติกามวยไทยผมมองว่าไม่เห็นประตู สู่ความสำเร็จ เพราะน้องเขาชกเหมือนไม่อยากชนะชกแบบ รู้ว่าแพ้ก็ประคองตัวเองให้แพ้ไปดีกว่าแพ้น็อกอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจแหละแต่ว่า ถ้าจะ ชกให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ประทับใจคนดูและก็คุณชาตรีเนี่ยต้องเปลี่ยนเป็นนักมวยที่มีจังหวะ fighter บ้างเพราะทุกวันนี้เด็ดดวงเล็กเป็นบ็อกเซอร์นะตั้งรับแล้วเข้าทำตั้งรับแล้วเข้าทำหาจังหวะฉาบฉวยอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ถูกตลาดวันเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ไม่ถูกตลาดแฟนมวยด้วยนะครับ ก็อยากจะเสนอให้เด็ดดวงเล็กลองไปหาโปรแกรม เข้าไปชกในศึกคิก boxing ดูเพื่ออาจจะค้นพบทางสว่างเพราะบางคนถูกสร้างขึ้นมาเป็นคิก boxing บางคนถูกสร้างขึ้นมาเป็น มวยไทยอันนี้เราต้องเลือกทางเดินของเราให้ถูกเพราะถ้าเลือกไม่ถูกเนี่ยคุณก็จะหาทางที่จะประสบความสำเร็จไม่เจอนะฮะก็เป็นมุมมองส่วนตัวของผมนะครับไม่ได้ด้อยค่านักมวยใดๆนั้นเราวันนั้นเรามองเลยว่า เด็ดดวงเล็กมันชกแบบมันไม่อยากชนะหรือเปล่าวะเฮ้ยมันทำไมไม่ลุยให้กว่านี้วะมันทำไมใส่ให้สุดกว่านี้วะเฮ้ยมันถอยเยอะเกินไปวะไอเนี้ยเราก็ดูแบบ เงี้ยวะวิพากษ์วิจารณ์ไปเยอะเดี๋ยวเฮียตีก็มาด่าเราอีก ก็เป็นประมาณเท่านี้แล้วกันนะสำหรับเด็ดดวงเล็กถ้าน้องอยากพบความสำเร็จในเส้นทางมวยไทยจงเปลี่ยนสไตล์การชกตัวเองให้มีจังหวะสังหารโหดต้องมีลูกคอมโบต้องมีจังหวะปิดเกมไม่ใช่ว่าฉาบฉวยตลอดเวลา
ครับ
คุณดูอย่างยอดไอคิวเป็นตัวอย่างเขาชกแบบฉาบฉวยเขาชนะมากี่ไฟยังไม่ได้สัญญาวันใหญ่เพิ่งจะมาได้ไฟล่าสุดตอน
ครับ
รายการเดียวกับเด็ดดวงเล็กใช่ไหมครับเพราะว่าเขาพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็มีใจปิดเกมและสุดท้ายสิ่งที่เขาพยายามมาไม่ทำให้เขาผิดหวัง
ครับ ครับ
ไม่ทำให้เขาต้องรู้สึกว่าสิ่งที่เขาพยายามมันไร้ค่านะครับเขาก็สามารถคว้าสัญญาวันใหญ่ได้สำเร็จนะครับ ก็เด็ดดวงเล็กพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับผม tux muaythai ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ